ที่จังหวัดปราจีนบุรี เลขต้องมากล้วยประหลาดตัดทิ้งยังแทงปลีทะลุโคนต้นแปลกจริงๆ กล้วยแทงหน่อกลางลำต้นยังธรรมดาแต่กล้วยต้นนี้ประหลาดป่าขนาดเจ้าของตัดทิ้งเหลือแต่โคนยังแทงปลีติดลูกเป็นปกติงานนี้ไม่ต้องถามหาคอหวยเข้ามาแน่ๆ เหลืออีกเพียงวันเดียวจะได้เวลาลุ้น หวย เลขเด็ดว่าใครจะเด็ดกว่าใคร แต่ก่อนที่จะถึงวันลุ้นนั้นจะต้องพาไปดูกล้วยประหลาดอย่างที่บอกประเภทออกกลางลำต้นออกทะลุยอดยังธรรมดาเกินไปวันนี้จะพาไปที่บ้านเลขที่ สี่สิบเก้า หมู่ เจ็ด ตำบลรอบเมืองอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี ไปดูเจ้ากล้วยต้นที่ว่านี้มันประหลาดยังไงเป็นกล้วยน้ำว้า ค่อมต้นเตี้ยๆที่คุณป้าชูศรีพิมพ์ศิริอายุ แปดสิบเอ็ด ปีเจ้าของบ้านได้ปลูกเอาไว้หลายปีสิ่งช่วงก่อนหน้านี้ก็น้ำเยอะเออขึ้นมาท่วมจนกล้วยตายไปหลายต้นรวมถึงเจ้าต้นที่ว่านี้ก็ด้วยรากเน่าล้มตายคุณป้าชูศรีก็เลยให้ลูกๆช่วยกันตัดทิ้งและก็ไม่ได้สนใจอะไรจนกระทั่งเมื่อวานนี้ป้าชูศรีผ่านมาเห็นมีอะไรติดอยู่ที่ต้นกล้วยจึงเข้าไปดูก็พบว่า ตอกล้วยที่ตัดเหลือนั้นประมาณฝ่ามือเศษๆมีปลีงอกออกมาจึงไปบอกลูกหลานมาดูแต่ก็ไม่ได้บอกใครจนวันนี้ผู้สื่อข่าวรู้จึงเข้าไปดูพบต้นกล้วยประหลาดดังกล่าวออกปลีทะลุต้นโผล่ขึ้นมาออกลูก จึงให้คุณครูแป๋ว ลูกสาวคุณป้าชูศรีนับลูกได้ทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ลูกซึ่งตัวคุณป้าชูศรีเองบอกว่าก็เกิดมาก็เพิ่งจะเคยเห็นนี่แหละหรือว่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีส่วนครูแป๋วบอกว่าจะลองเอาจำนวนลูกกล้วย สี่สิบเจ็ด ลูกนี้ไปเล่นหวยดูถ้าโชคดีก็จะเอาเงินที่ได้แบ่งไปทำบุญ นิวส์ ยี่สิบสี่ ธนปกรณ์วิศวามิตรภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน